กราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครยังสนใจหนังสือสูตรคำนวณหวยหุ้นชุดนี้อยู่นะ ฮะชุดนี้นะ ให้ทุกคนทำการสั่งซื้อได้เลยนะ ถ้าใครมีชุดนี้นะ ทุกคนจะคำนวณเองเป็นและแอดบีทำรูปแบบใหม่เข้าใจง่าย การคำนวณเข้าใจง่ายมากๆเลยนะ ก็ลองสั่งเอาไปทำดูนะในราคา 399 นะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากไว้อีกด้วยนะจ๊ะ เด่นนะคะ เด่นของนี้ก็จะเป็นเด่น นะ 6 กับ 0 6 0 นะคะ วิน 1 2 3 นะคะ ตัวนี้ อย่าลืมนะคะ ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างตามนี้นะคะ แล้วก็มาชุดเจาะให้เป็น 03 02 01 นะคะ 03 02 แล้วก็ 01 นะคะ ตัวนี้นะ หลบไว้สักหน่อยนะ เอาไว้โชว์เผื่อมีใคร อยากจะได้สูตรคำนวณเลขเอาไปลองคิดคำนวณดูนะ และเลข 3 ตัว 0 2 3 นะ ตามนี้เลยนะจ้า สวยใช้ลายนะ ดูง่ายด้วยนะ ดีกว่าลายมือแอดบีด้วยนะ อันนี้คือดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ VIP นะ ต่อมาจะเป็น ลาวสตาร์ ดาวสตาร์ของวันที่ 29 เราจะให้เด่น 6 7 นะ วิน 890 นะคะ และอย่าลืม จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 70 79 78 70 แล้วก็ 79 78 นะคะ ตัวนี้ เลข 3 ตัว 897 ขอเป็นสีแดงสวยๆหน่อยนะ จะได้มองเห็น 897 นะ อลังการมากช่วงนี้กำลังสมองกำลังแล่นนะคะ อลังการจริงๆนะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากคำนวณสูตรหวยของ แอดบี เป็นใช้สูตรเดียวกันของ แอดบี และในสูตรนี้นะ มีเพิ่มมาอีก1สูตรก็จะเป็น7สูตรนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้นะ การคำนวณของ แอดบี ที่ถ่ายทอดออกมานั้นนะ แอดบี เขียนให้เข้าใจง่ายนะ ชุดแรกก็ยังงงๆอยู่เนาะ แต่ชุด2เนี่ย ตอนเนี้ยปรับเปลี่ยนมาหน้าปกก็สวยนะ หน้าปกก็สวยและข้างในก็อ่านง่าย เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายมากๆ และสูตรก็เป็นสูตรที่เดินดี คิดง่ายๆ เราต้องคิดง่ายๆ มันอะไรมันก็จะง่ายนะ เราอย่าไปทำอะไรที่มันยากๆ เราคิดว่าเราทำได้ เราก็ทำได้นะเลขนะ มันแค่เป็นตัวเลขนะ ถ้าเรารู้หลักการของมัน มันก็จะไปของมันเองนะคะ มันจะได้ของมันเองเลยนะ และใจต้องรักการคำนวณด้วยนะคะ แต่คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ